الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته รายการอ่านให้ฟังนะ โดยอับดุลการีม บินอับดุลซอมัด ตอนนี้เป็นการนำอ่านจากหนังสือ 99 พระนามอันไพจิตรของอัลลอฮ์พร้อมคำอธิบาย เขียนโดยอาจารย์ซาดวารี จัดพิมพ์โดยเว็บไซต์ dasi.com และกลุ่มอัลอิคลาส ตอนนี้เป็นการนำอ่านพระนามที่ 69 อัลจาวาดู ผู้ทรงใจดี ทรงใจดี เราเป็นคนใจดี ทรงอภัยให้เราอย่างง่ายดาย การให้ที่เกินจินตนาการและไม่มีที่สิ้นสุด คำอธิบาย พระนามนี้มาจากคำว่าอัลจูดู แปลว่า ดีใจ เอื้อเฟื้อ ไม่ปรากฏในอัลกุรอาน ท่านศาสดาขอรับประทานพรและความสันติแด่ อินนัลลอฮะญะวาดุน วะยุฮิบ วะยักเราะหุ แท้จริงอัลลอฮ์คือผู้ทรงใจดี ทรงรักมารยาทที่สูงส่งและทรงรังเกียจการไร้มารยาท หะดีษบันทึกโดยอิบนุอบี ซอฮีฮ์ นักวิชาการที่ลงความเห็นว่า พระนาม อิบนุมันดะ 2อิบนุ 3อัลบัยฮะกี 4อิบนุอุซัยมี 5อัลริดวานี 6อัลคุส 7บินนาซิร หากเราสามารถหยิบสิ่งที่อยู่ในสวรรค์ออกมาเพียงหนึ่งกำมือแล้ววางมันลงบนโลกเรา โลกของเราจะเต็มไปด้วยกลิ่นหอมอบอวล และสีสันตระการตาสวยงามอย่างน่ามหัศจรรย์ และสวรรค์ที่ผู้ทรงใจดีเตรียมไว้ให้เราจะน่าอัศจรรย์ขนาดไหน อัลลอฮ์คือผู้ทรงใจดีพระองค์ทรงใจดีกับบ่าวของพระองค์ความโปรดปรานทั้งหมดอยู่ในมือของพระองค์ ความดีงามทั้งหมดล้วนมาจากพระองค์ พระองค์ทรงใจดีเรายิ่งขอมากพระองค์ก็ยิ่งให้มากกว่า มาอะลัลอัรฎิมุสลิมุนยะดะอุลลอฮะบิดะอวะตินอิลลาอะตาฮุลลอฮุอียาฮะเอาศรฟะอันฮุมินัสซูอิมิสลฮะมาลัมยะดอุบิอิธมินเอากอตีอะติรหิมินฟะกาลรจุลุนมินัลกอมิ นุกซิรุกาลอัลลอฮุอักบัร กอละอัลลอฮุอักซารุ ไม่มีมุสลิมบนแผ่นดินคนใดที่เขาขอดุอาอัลลอฮ์หนึ่งอย่าง เว้นแต่พระองค์จะให้ตามที่เขาขอหรือเอาสิ่งที่ไม่ดีที่เท่าเทียมกันออกจากตัวเขา ตราบที่เขาไม่ได้ขอในสิ่งที่เป็นบาปหรือตัดสัมพันธ์ญาติ คนหนึ่งก็กล่าวขึ้นว่าถ้าอย่างนั้นเราจะขอให้เยอะๆเลย ท่านตอบว่าอัลลอฮ์ก็จะให้มากยิ่งกว่า หะดีษบันทึกโดยอิหม่ามติรมิซี หมายเลขหะดีษ3573 สถานะหะดีษฮัสซันซอฮีฮ์ เพราะพระองค์ทรงใจดีแม้ความชั่วของเราหนักกว่าความดีของเราถึง9เท่า พระองค์ ความดีของเราให้หนักกว่าความชั่วของเรา และให้เราได้เข้าสวรรค์ที่มีความกว้างเท่าชั้นฟ้าและแผ่นดินรวมกัน มันจาอะบิลฮะซะนะติฟะละฮูอัชรุอัมซาลิฮาวะมันจาอะบิสซัยยะติฟะลายุจซาอิลลามิสลฮาวะฮุมลายุซลามูน ผู้ใดที่นำความดีมาเขาก็จะรับ10เท่าของความดีนั้น และผู้ใดนำความชั่วมาเขาจะไม่ถูกตอบแทนนอกจากเท่าความชั่วนั้นเท่านั้น และพวกเขาจะไม่ถูกอธรรม จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลอันอามอายะที่160พระองค์ทรงใจดีความชั่วของเราไม่ใช่แค่เพียงถูกลบล้างไป แต่ความชั่วของเราจะถูกเปลี่ยนเป็นความดีเมื่อเรากลับตัวเป็นคนดี อิลลามันตาบะวะอามานะวะอามิละอามัลันศอลิฮะฟะอูลาอิกะยุบัดดิลุลลอฮุซัยยิอาติฮิมฮะซะนาตวะกานัลลอฮุฆอฟูรรอฮีมา เว้นแต่ผู้ที่กลับตัวและศรัทธาและประกอบการงานที่ดี เปลี่ยนความชั่วของพวกเขาเป็นความดี และอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาเสมอ จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลฟุรกอนอายะที่70เพราะพระองค์ทรงใจดี บ่าวที่ดีน้อยที่สุดคือคนสุดท้ายที่ได้เข้าสวรรค์หลังจากที่ได้ผ่านนรกมาแล้ว พระองค์ก็ให้เขาได้อยู่ดีกว่าพระราชาในโลกดุนยานี้ถึง50เท่า และคนที่ดีมากๆพระองค์ทรงเตรียมสิ่งที่เป็นการให้เกียรติแก่พวกเขาด้วยมือของพระองค์เอง และทรงดูแลมันจนเสร็จสิ้นด้วยพระองค์เอง غرست كرامتهم بيدي وختمت عليها فلم تر عين ولم تسمع أذن ولم تخطر على قلب بشر ฉันได้ปลูกสิ่งที่จะเป็นเกียรติสำหรับพวกเขาด้วยมือของฉัน และฉันก็ทำมันจนเสร็จ ไม่เคยมีดวงตาใดเคยเห็น ไม่มีหูใดเคยได้ยิน และไม่เคยเกิดขึ้นในความคิดของมนุษย์คนใด หะดีษบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมหมายเลขหะดีษ189สถานะหะดีษซอฮีฮ์ พระองค์จะทรงดีใจกับบ่าวที่ดีของพระองค์ทรงให้สวรรค์ที่กว้างใหญ่ไพศาล ซาบิกูอิลามัฆฟิเราะติมิรร็อบบิกุมวะญันนะตินอัรฎุฮากะอัรดิสสมาอิวัลอัรฎิอุอิดดัตลิลลซีนอามานุบิลลาฮิวะรุซุลิฮิ ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم จงเร่งรีบไปสู่การอภัยโทษจากพระผู้อภิบาลของเจ้าและสวนสวรรค์ซึ่งความกว้างของมันประหนึ่งความกว้างของชั้นฟ้าและแผ่นดินซึ่งสวรรค์นั้นถูกเตรียมไว้สำหรับบรรดาผู้ศรัทธาในอัลลอฮ์และบรรดาศาสนทูตของพระองค์ นั่นคือความโปรดปรานของอัลลอฮ์ ซึ่งพระองค์จะทรงประทานมันให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และอัลลอฮ์นั้นทรงเป็นผู้โปรดปรานอันใหญ่หลวง จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลฮะดีดอายะห์ที่ 21 ท่านศาสดาขอรับประทานพรและความสันติแด่เองก็มีความใจดีเป็นอย่างมาก เราเป็นบ่าวของผู้ทรงใจดีเราก็ต้องเป็นคนใจดีต่อผู้อื่นด้วยเช่นกัน كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس وأجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل وكان جبريل عليه السلام يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة ท่านศาสดาขอรับประทานพรและความสันติ คือผู้ที่ใจดีที่สุด และท่านจะใจดีมากที่สุดในเดือนรอมฎอน เมื่อได้พบกับญิบรีล ญิบรีลได้มาพบกับท่านในทุกค่ำคืนของรอมฎอนและได้ศึกษาอัลกุรอานกันและท่านศาสนทูตของอัลเลาะห์นั้นแน่นอนว่าท่านใจดีจนทำให้ผู้คนรอบข้างมีความสุข ยิ่งกว่าลมเย็นยามเช้าที่พัดผ่านหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีหมายเลข554สถานะหะดีษซอฮีฮ์ ข้อบ่งชี้บางประการจากพระนาม เราเชื่อมั่นว่าพระองค์ทรงใจดีทรงใจดีกับบ่าวของพระองค์โดยเฉพาะกับบ่าวที่เชื่อฟังพระองค์ เมื่อเชื่อมั่นว่าพระองค์ทรงใจดีเราก็จะไม่หวังจากผู้อื่นไม่ขอคนอื่นขอจากอัลลอฮ์เท่านั้น เราต้องเป็นบ่าวที่เป็นคนใจดีหากเราเป็นคนใจดีพระองค์ก็จะทรงใจดีกับเรา หากเราเป็นคนเอื้อเฟื้อเกื้อกูลพระองค์ก็จะเอื้อเฟื้อเกื้อกูลเรา คนที่ใจดีต้องเป็นคนที่มารยาทงดงามด้วย วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์